สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ ตอน 6 โมงปลาย 7 โมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลาตอนแลงค่ำมืดแล้ว กะบ่าวเอื้อกะสิได้มากวาดหน้าบ้าน เพราะว่ามื้อนี้เนาะ เจ๊คำเพิ่นว่าจะมีการปิกนิกหรือว่าการกินข้าวนอกบ้าน เหมือนดังสาวลอย สาวลอยกำลังถ่ายคลิปกินข้าวอยู่นอกบ้านพี่น้องมื้อนี้ แต่ก่อนอื่นกะบ่าวเอื้อกะทำความสะอาด กวาดใบไอ้ดอกเข็มซะก่อนเนาะพี่น้อง ลุยเลย เป็นมื้ออีหยัง มื้อนี้สิมากินข้าวนอกบ้าน เพราะว่ามันจะมีแขก เราจะมีแขกมารับประทานอาหารด้วยนะฮะ มาคอยติดตามชมว่าจะเป็นใครบ้างนะครับ ว่าใครจะมารับประทานอาหารด้วยวันนี้ อ๋อ ที่บ่าวเอื้อนั่งฟังคือบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ทางบ้านนาพัวเขาเจ้าประกาศเนาะ ประกาศว่าเขาเจ้าสิเปิดโรงเรียน แล้วกะมื้ออื่นเปิดโรงเรียน ครูเพิ่นสิได้ลงไปรวม แล้วกะหลายๆอย่าง เพิ่นอาจสิมีการคุยกันนะพี่น้อง เอ้า มาแล้วก็มาเด้อ เทน แขกเรามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะปิกนิกนอกบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ย สวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไขว่ขานำ ไขว่ขานำ
มีอัน
หยังเฮ้ย ฮะ
เสบียง
อันใด
ปลาเผา
เขาเจ้าเว้าอยู่
เขาเจ้าจะเปิดโรงเรียน เขาเจ้าให้นักเรียนลงไปหยัง จากผู้ปกครองบ่จัก ป้ายังอยู่โรงงาน
เอ้า
ล้างหอยอยู่เลย
เฮาว่าสิขึ้นมา
เออ ลาวสิขึ้นมาแล้วล้างหอยแล้วถ่าหอย
บ่ได้โทรนำกูนำ นำ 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 ขึ้นมา
อันใดก็ ปะ แล้วกะไปกวาดก่อนนะคะ เพราะว่าแขกเรามาแล้ว เสร็จแล้วก็มานั่งปูสาดกันตรงนี้ กินข้าวกันเล็กๆ น้อยๆ นะฮะ มีหยังกิน คลิปเก่าค่ะ
เป็นหยัง คนมีมา
แม่นบ่
แกงหน่อไม้จ้า
โอ้ย แกงหน่อไม้
เสร็จแล้วจ้า
โอ้ย หอมเด้
หอมผักขะแยง
พุ้นน่ะผักเพิ่น สุดยอด
ปลาเผาค่ะ ปลาเผา
เจ๊คำ มื้อนี้เป็นวันอีหยัง
เกิดอยากกินอีกแล้ว
เอา วันเกิดอีกแล้ว เกิดอยากสิกิน
หนีไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟน ซื้อ
หัวหน้าเฮาบ่สบาย กินผู้เดียว
แกงหน่อไม้เฮ้ย
แกงหน่อไม้แล้วว่ะ เออ
ไป ย่อไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟไผ ยังบ่มีไผมา มีแต่อัน
ได้อยู่แหละ อันนั้นนะ ลงอายุ
ให้อานัดไปซื้อ
ได้อยู่อันปลั๊กเขาเนาะ
ปลั๊กก็สิปลั๊กในห้องเฮานั่นเนาะ
เออ
ปลั๊กอันนี้เด้ มันใช้ได้อยู่ นี่ปลั๊ก
อันนี้สามตา
บ่ได้บ่
คันมีหม่องเสียบสามตามันก็ได้ละ
นี่หั่นเด้ บ่มีบ่
จังว่าบ่ได้
หยอดน้ำลงจะมีอยู่ ยาหยอดดัง
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อาหารว่า
แกงหน่อไม้ยั่วๆ จ้ะ เดี๋ยวรอทีมงานเรามาก่อน สาววันใช่ไหม
สาววันว่า จุดๆๆ
สาววันจุดๆๆ คือยังไง
จุดๆ สาววันว่าจุดๆๆ คือหยัง
จังว่า
จุดๆๆ จุดๆ
เอา ถ้ากินแกงหน่อไม้รวมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปหาเห็ดมื้อนี้ก็พากันหักหน่อไม้ หน่อไม้เพ็กเนาะ หน่อไม้โจด หน่อไม้เพ็ก ไม้โจด มาแกง ก็เลยพากันเกิดอยากสิกิน
เกิดอยากสิกิน วันนี้เป็นวันอะไร มื้อซื้อเลขหยัง มื้อแลงฝันก่อน
ฝันอีหยัง
ฝันเอาเลข
ว่าได้นอน
พุ่นแหละ ทันได้นอนซ้ำ ปลาเผานำบ่
มาแล้วเลยเด้
อื้อหือ ปลาเผาหนึ่งตัว
มีแต่เฮาเดี๋ยวใช้เลยลูกครัวของเจ้า
ไม่กิน ไม่มา ไม่รู้ โอ้โห
ไปแม่
เดี๋ยวนะ โยไปเดี๋ยวนะ นี่ใส่บ่วงนะ
นี่นะ น้ำจิ้มมีเลยนะแม่
ลอยเอ้ย แล้วล่ะบ่
มีปิกนิกหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เรือนสะรอยสาวัน ก็บ่ได้เอิ้นเบิดทีมงาน เพราะว่า
โอ้ย
ปลาสองโต
กินซื่อๆ อยากซื่อๆ
แกงหน่อไม้ ดีดอกเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนอกบ้านมื้อนี้ สาวลอยก็กินข้าวนอกบ้านนะมื้อนี้นะ เออ เห็นเพิ่นอันนั่งถ่ายคลิปอยู่หั่น เบิ่งๆ ไปซูมของกินกันจักหน่อย โอ้ย
ปลาเผาจ้า ปลาเผา เอาแล้ว
บ่วงมาแล้ว
บ่วงน่ะเหลือแล้วปะ
แกงหน่อไม้ปลาเผา
ติบข้าวเด้อค่ะ
หอยแครง
ติบข้าวก็ เออ ติบข้าวเดี๋ยวมา
ป้า ติบข้าวมาให้ไอ้นัทได้ป้า
เบิดละ สวรรค์ สลอย
เขามาแล้ว เขามาแล้ว
จังว่า เอิ้นอยู่ กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ บ้านคักๆ นอกว่าคักเลยมื้อนี้ แกงหน่อไม้ ยามมื้อแลงก็กินแล้วนะ บ่ได้สอเด้ ดึกๆ ก็ยังกินนะเจ้าเนาะ
แม่น อยากยามใดลุกมากิน บ่หลับบ่นอน มันก็เลยหิว
คันกินอิหยังก็ความอยากนะ
มากินเด้อ
ลื่นบ้านลื่น
มาหยอกมาแยบ
มาหยอกมาแยบ
หยังมาหยอกแยบ
กินแล้วเดียวเหรอ
มายองมาแยงเนาะ ชิมเบิ่งน้ำจิ้มก่อน แค่บักนาวอยู่
ป้า
ใช้ฝุ่นบีบ
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวว่าของกูว่าบ่ใช่ เฮ้ย กินรสมัน
มาแล้วบ่
บ่แม่นติ
แม่นบ่
แม่น รถสกูปปี้เด้
เสียงรถอีลอยมันเสียงรถสกูปปี้
อันนี้รถ
รถที่ เออ รถบอกไปเลยลายเลย
รถสกูปปี้
เจ้าได้เท่าไหร่สวรรค์
สวรรค์กับพ่อแล้วเอารถไปสวรรค์
เนาะ
เรื่องขี่รถอำมาลาบอก
มาแล้ว
มา มา มา
มาค่ะ สองผัวเมีย
กูก็ลงมือหนึ่ง มือหนึ่งคันหลังไว้ นี่
กูซ้อมเลยได้กูนะ
มือเดียว มือเดียว
สองผัวเมียมาพอดี
มา มา
กินข้าวนอกบ้านเขาแซ่บมัน มื้อนี้บ่เค็มเด้อ มื้อนี้บ่เค็มเด้อ เดี๋ยวเอาจานไปเอาจานให้เอื้อยเลยนะ
จะเห็นบ่เห็นเด้อ บ่มีขากล้อง ขอโทษขออะไร
เออ เห็นบ่เห็นช่องหากล้องก็ไงเนี่ย
พ่อบ้านคณะพ่อบ้าน
บ้านนอนแล้ว
ไข่ มันนอนแล้ว
เอาลุยลอยลุย
โอ้ ถูกคำไหน
โอ้ มาแฮงขนาดเลย
โอ้ย มันฮ้องซื่อๆ แหละ มือ มือ มือ
มือ มือ
อะไรนี่นะ
กินข้าวในนี่แล้วก็ออกไปนี่นะ
เจ้า
ไปถ่ายจานยังมั้งคะ
รอ ออกมาใช่บ่ คู่แฝด คู่แฝดออกลงมาใช้ไปโรงเรียน
โรงเรียนเนาะ โอ้ย ลูกข่อย
โอ้ ล้มบ่
เป็นยังไง
สะดุดแล้ว
สะดุด เตะสะดุด
ไปเจอลุงวิทย์พนักบ่
มื้อนี้รับรองแซ่บจวด
เออ เอาของมาดู
มือเบา
มึงดู อร่อย แกงหน่อไม้ ตอนดึกๆ เป็นอะไร
ดึกแล้วบ่นี่ฮึ
โอ้ย ก็
โอ้ ใส่จิโร่อีก
โอ้ย เนี่ยมันแซ่บ
ครบถ้วน
มีลาย กินลายบ่ดีได้จิโร่
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
ก้นต้น
แบกหมู่บ่เฮ้ย
นั่นน่ะบ่ แซ่บลุยจ้ะ ออยลุยออย หน่อไม้โจด
หน่อไม้โจด หามาแต่
มื้อนี้หักมา
ได้บ่
ได้หน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง มีแต่เห็ดเฒ่า
เอาชิมชิม ออยชิม
มีแต่เห็ดเฒ่า
เสียงรถไฟ
เฒ่าคือกันกับคน
แซ่บได้หน่อไม้นี่เนาะ
หน่อไม้อันนี้ได้มันแซ่บ
หน่อไม้โจดแล้วมันแซ่บ
ไม้โจด
หน่อไม้โจดน้ำปลา
พอดีเลย มีจิหล่อนำเลยแซ่บ
แซ่บ
มามาพี่น้อง
มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนละกันนะ เบิ่งทุกคนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อยเด้อพี่น้อง โอ้ย ผ้าคือเหลื่อมแท้ร้อย คลิปนี้ก็ไปเลยนะพี่น้อง บ๊ายบาย
ทั้งกินทั้งหลอน สบายดีพี่น้อง
ทั้งกินทั้งหลอน เอาทางนี้หันไปจักหน่อย
กล้องจะขึ้นหน้าเรียวสบาย
ว่าไป
สบายดี
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านน่ะ หัวหยุ่งหัวยองอยู่